ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านตลอดจนแฟนๆทาง YouTube ผมเอกแม่สายก็มาพบท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์ที่จัดว่าเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะดูยากนะครับ แก่ไปทางด้านปูนขาวแล้วก็ดินสอพอง จะเห็นมวลสารที่ค่อนข้างจะน้อยมากทีเดียว พระองค์นี้นะครับจัดเป็นเนื้อโกเด บางท่านก็อาจยังไม่ทราบนะครับว่าเนื้อโกเดนะครับเป็นเนื้ออย่างไร ออกค่อนข้างจะขาวนวลเทา เนื่องจากหนักปูนขาวนะครับ หรือว่าปูนเพชรนะฮะหลายคนที่รู้จักกันดีครับ ฮะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีมวลสารค่อนข้างจะน้อย แล้วก็เป็นพระนะครับที่ดูแล้วนุ่มนวลตานะฮะแต่การดูพระ นะครับที่ว่ามีความนุ่มนวลตาหนึบนุ่ม เราไม่ใช่ดูที่เนื้อพระนะครับแต่เนื้อพระนี้จะต้องแข็งและก็แก่ง การนุ่มหนึบ หรือว่านิ่มนวล ของเนื้อพระสมเด็จ ที่เราใช้ดูต้องอาศัยความสามัญสำนึกหรือว่าความนึกคิด ในสายตาของเราจึงรู้ว่าเนื้อพระองค์นั้นมีความหนึบ ความนุ่มโดยใช้ ใจของเราหรือว่าจิตของเรานะครับในการสัมผัสพระแท้ครับจัดว่าเป็นพระองค์หนึ่งนะครับที่ดูยากนะฮะผมก็เลยนำมาเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ หลายท่านนะครับมีพระแท้นะฮะแล้วก็บอกว่าพระแท้นะครับไม่สามารถที่จะดู หรือว่าขายได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าปัจจัยหลายอย่างทีเดียวนะครับ เพราะว่าบรรดาผู้ที่เช่าพระ หรือว่าบูชาพระนะครับเขาจะเล่นตามพระที่เขา มีอยู่นะฮะตามแบบที่เขามีอยู่เนื้อตามที่เขาต้องการแล้วก็มีใบสั่งที่ ต้องการอีกด้วยนะครับดังนั้นการที่เรานะครับจะเข้าไปในกลุ่มของนักบูชาสะสมหรือว่านัก เช่าพระที่มีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาเล่นในจำนวนแบบที่จำกัด แล้วก็พิมพ์ที่จำกัดนะแล้วก็เนื้อที่จำกัดด้วยแต่เรานะครับที่อยู่ตามบ้านๆหรือว่านักสะสมพระนักบูชาพระ นะฮะที่ ใน เกรด อย่างเรานะครับ ก็ควรจะรักษามาตรฐาน เอาไว้นะฮะแต่เราก็ควรที่จะมีจุดยืน ในการบูชาพระในการเช่าพระ ถ้าหากว่า เราไม่มีเงินพอ นะฮะหลายๆล้านเราก็ไม่สามารถที่จะหยิบต้องพระแบบที่นักบูชา เอ่อเบื้องบนที่เขาเล่นกันในราคาที่ แพงริบลิ่วนะครับ สามล้านสี่ล้านสิบล้านประมาณนี้นะฮะก็การซื้อขายพระนะครับหรือว่าการจับต้องพระเราก็ควรที่จะดูความสามารถ ของเรานะครับของในกลุ่มนั้นๆนะฮะเรา บูชาพุทธคุณ นะฮะเพราะว่าพระบางองค์นะครับมีพุทธคุณแล้วก็มีความโดดเด่นในตัวเป็นอย่างมากทีเดียวเมื่อเราเปรียบเทียบกับกระแสของพระ ใน การดูหรือว่าการที่เซียนต่างๆครับนำมาเปิดให้บูชาในราคาที่สูง นะฮะ เราก็จับต้องไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้อง จับต้องนะฮะในพระที่มีพุทธคุณแล้วก็ในราคาที่สามารถที่จะจับต้องแล้วก็บูชาได้เท่านั้นนะครับ การที่เรานะครับจะไปฝัน นะว่าพระของเราจะต้องมีความแท้ มีแบบที่เหมือนเขานะครับมีราคาที่เหมือนเขาผมว่าเราอาจจะต้องนอนหลับแต่หัวค่ำนะครับแล้วก็ ฝันไปก่อน นะฮะเพราะว่าราคาพระนะครับ การบูชาพระ เขาเจาะจงใน กลุ่มหรือว่าในแบบของเขาเท่านั้นนะครับ ครับพระสมเด็จนะครับก็มีด้วยกันหลายยุคนะครับมียุคกลางยุคกะยุคต้นนะครับแล้วก็ยุคปลายนะครับ มีให้เลือกให้บูชากันนะครับ ส่วนยุคปลายๆนะครับก็จะมี เนื้อหาแล้วก็มีรูปร่างที่สวยงามนะครับ เพราะว่าพระยุคต้นกับพระยุคปลายเนี่ยนะครับจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าหากว่าเราชอบเนื้อที่มีมวลสารเพียบพร้อมนะครับหรือว่าเนื้อที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดูแล้วสบายตานะครับก็ควรที่จะเลือกพระยุคกลางนะฮะถ้าหากว่าต้องการความสวยนะครับความนิ่มความนวลโดยธรรมชาติก็ต้องอาศัยพระยุคปลาย แต่พระยุคต้นๆนะครับก็จะหนักไปทางปูนขาวหรือว่าดินสอพองนะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับมวลสารต่างๆที่ประจำ ของในพระสมเด็จนะครับจะต้องมีอยู่ในพระแทบจะทุกองค์ทีเดียว ครับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะจบกลงก่อนนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะว่า ต่อไปนะครับผมจะนำรายละเอียดเกี่ยวกับการค้นหาพระสมเด็จนะครับนะตลอดจนผู้สร้างต่างๆมาให้ท่านได้ ชมแล้วก็ติดตามกันเยอะทีเดียวนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ